เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัว คำถามคือ โลกกำลังจะมีภัยพิบัติครั้งใหญ่ จริงหรือไม่ คำตอบคือตั้งแต่เกิดมา ก็มีเหตุสึนามิถล่มหลายประเทศ ขบวนการพยากรณ์ก็กลับมาฮิตใหม่อีกครั้ง หลังจากซบเซาไปนาน ทั้งการไม่มาตามนัดของสงครามนิวเคลียร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และทั้งการลบแผนที่หลายๆประเทศ โดยเฉพาะประเทศที่มีหมู่เกาะ ซึ่งเสี่ยงต่อการจมน้ำทั้งหลาย การมองว่าขบวนการพยากรณ์ภัยพิบัติส่วนใหญ่ ก็คือการใช้ประโยชน์จากความกลัวของผู้คน คำทำนายมักหนีไม่พ้นแผ่นดินไหว น้ำท่วม ไฟไหม้ พายุซัด เพราะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นบ่อยในระยะนี้ แต่เพื่อให้น่าสนใจ คำพยากรณ์ช่วงนี้ก็จะออกแนว หายนะ ระดับล้างโลก ที่น่าขนพองสยองเกล้า เช่นประเทศนั้นประเทศนี้ จะหายวับไปกับตา นอกจากภัยธรรมชาติก็ยังมีคำพยากรณ์เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรค ซึ่งอันนี้ก็เป็นจริง และควรมองว่าน่าหวาดวิตก เพราะมีข่าวไวรัสสายพันธุ์ใหม่ให้ได้ยินเป็นรายวัน ชนิดที่ต่อไป คนอาจไม่ประหลาดใจ ถ้ามีข่าวว่าอยู่ดีๆก็มีคนกลุ่มหนึ่ง บนฟุตบาทลงไปชักดิ้นชักงอพรวดพรวด เหมือนในหนังเขย่าขวัญ โดยทีมแพทย์ตรวจเบื้องต้นไม่ทราบว่าโดยเชื้อโรคสายพันธุ์ใดเล่นงาน เสียงลือเกี่ยวกับการเอาอาวุธนิวเคลียร์มาเป็นเครื่องมือข่มขู่กันระหว่างประเทศ ก็ทำให้เกิดการพยากรณ์อันน่าเชื่อถือได้อีกเช่นกัน ว่าวันหนึ่งโลกก็คงไม่แคล้ว ต้องประสบกับโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่สุด คนตายเรือนล้านทันทีจากอาวุธนิวเคลียร์ และอีกหลายล้านต้องตายแบบผ่อนส่งจากพิษกัมมันตรังภาพรังสี สรุปคือปัจจัยที่จะทำให้เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่นั้น มีอยู่จริงค่ะ อย่างไรก็ตามสิ่งที่มีอยู่จริง ก็ไม่จำเป็นจะต้องแผลงฤทธิ์เสมอไป ทำนองเดียวกันที่เราเดินผ่านมา ก็มีเขี้ยวเล็บทุกวัน มันมีสิทธิ์กัดเราเนื้อขาดได้ตลอดที่เผลอ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่กัดไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นหมายถึงหมานะคะ เราเดินผ่านไปสบายสบายโดยไม่คิดอะไร จนกว่าจะมีข่าวว่าหมาเป็นพิษสุนัขบ้า หรือได้ยินใครในตลาดเล่าให้ฟัง ว่าหมูนี้หมาชอบกัดคนเดินเท้าประจำ คุณถึงค่อยเกิดอาการเหลียวซ้ายแหลขวาลอกแลก แตกต่างไปจากเดิม คุณลองหลบมุม จากเสียงลือเสียงเล่าอ้าง แล้วก็มาดูกันในมุมมองของกรรมวิบากกันบ้างนะคะ ก็จะไม่พูดแบบหมอดู คือไม่ฟันธงลงไปว่าอะไรจะเกิดขึ้นที่ไหน และเมื่อไหร่ ตอนดาวทำมุมอย่างไง และจะลองวาดภาพให้คุณเห็นอย่างชัดเจน ว่าตามหลักแล้ววิบากกรรมค่ะจะเล่นงานคนเรือนล้านพร้อมกันได้ ก็เพราะมีเหตุปัจจัยดังนี้ ข้อหนึ่งค่ะ มีสัตว์ต้องตายพร้อมกัน นับอสงไขย คืออย่าไปคิดเฉพาะมนุษย์ ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่กำลังเสวยบุญขั้นสูงสุด แต่ต้องคิดถึงสัตว์น้อยใหญ่อีกไม่รู้กี่แสนล้านตัวด้วย เพราะสมมติว่าคนตายเพียงหนึ่งล้าน แปลว่าต้องกินอาณาบริเวณกว้างไกล ไม่ใช่เล่นๆ อาจจะทั้งจังหวัดเล็กๆ ลองคิดดูสิคะว่าหมาแมว นกหนู มดปลวก และอะไรจิปาถะ จะมีอยู่ประมาณไหนในหนึ่งจังหวัด ใช้ตัวเลขมั่วๆ ว่านับไม่ถ้วนไปพลางๆดีกว่าค่ะ และข้อที่สอง วิบากกรรมค่ะที่ทำให้ตายอย่างกระทันหัน ควรจะเป็นประเภทตัดรอนภาวะดีๆ เปลี่ยนเอาภาวะร้ายๆมาแทนที่ แบบปุ๊บปั๊บฉับพลัน ไม่ให้ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัว พูดง่ายๆว่าต้องตกต่ำลงจากสภาพเคยอยู่ดีมีสุข ในสภาพเนื้อตัวแห้งสะอาดนุ่ม นิ่มแบบมนุษย์ไปเป็นอื่นที่ลำบากกว่า ทั้งนี้ก็เพราะคนและสัตว์ส่วนใหญ่ ไม่ได้เตรียมใจตายไว้ล่วงหน้า เมื่อไม่ได้เตรียมก็แปลว่าใช้ชีวิตตามสบาย ซึ่งตามสบายของคนส่วนใหญ่ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะคะ ถ้าไม่คิดเรื่องเซ็กก็คิดเรื่องล้างแค้น ถ้าไม่คิดเรื่องล้างแค้น ก็คิดเรื่องความสำคัญของตัวตน ล้วนแต่เป็นเรื่องปรุงแต่งจิตให้เศร้าหมอง เมื่อตายขณะจิตเศร้าหมองย่อมเอียงลงต่ำค่ะ เว้นแต่จะสั่งสมบุญใหญ่ไว้ ซ้อนได้ทัน อีกประการหนึ่งค่ะ ภัยพิบัติ ระดับทำคนตายเป็นล้านล้านนั้น มักมาในรูปแบบของความน่าสะพรึงกลัว ไม่มีอะไรเกิน ความกลัวเป็นโทสะชนิดแกร่งกล้า ถ้าครอบงำจิตสุดท้ายไว้ทั้งดวงได้ ก็มักตรึงจิตให้ติดอยู่กับความกลัวนั้นๆ พูดง่ายๆว่าเป็นเปรตที่ต้องวนเวียนอยู่กับภพแห่งความน่ากลัวไปอีกนาน จนกว่าจะมีบุญใดมาเลื่อนขั้น และน้อยคนค่ะที่เปลี่ยน จากภาวะมนุษย์ ด้วยอุบัติเหตุกระทันหันแล้วไปสูงขึ้น ต้องสั่งสมต้องน้อมจิตย้อมใจ เป็นกุศลกันจนอยู่ตัวพอประมาณ เอาแค่ปัจจัยที่เอื้อให้เกิดมาหายนะ สองข้อข้างต้น ก็คงจะพอพิจารณาได้ว่า การตายเกลี้ยงฉาดแบบเทกระจาดทิ้งทั้งหมดโลกในคราวเดียวกันนั้น เกิดขึ้นได้ยากเต็มทีค่ะ เพราะแปลว่าผู้มีบุญถึงขั้นได้เป็นมนุษย์กว่า หกพัน ล้านราย จะต้องตายพร้อมกันหมด อัตราความเป็นไปได้คงเป็นศูนย์ คือต่อให้มีดาวหางใหญ่เท่าดวงจันทร์ จะมาวิ่งชนโลกแตกดับ ก็ต้องได้พระเอกขี่ม้าขาว มาช่วยเหลือเหมือนในหนังจนได้ อย่างไรก็ตามค่ะแม้โอกาสตายเกลี้ยงพร้อมกันจะเป็นศูนย์ แต่โอกาสทยอยตายเป็นกระจุกกระจุกนั้น ชักเริ่มมีมากแล้ว ทั้งนี้ก็เพราะมีผู้สมควรตาย แบบปัจจุบันทันด่วนเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ และผู้ที่สมควรตายแบบปัจจุบันทันด่วนนั้น จะเป็นใครกันบ้าง ก็คือ ผู้ที่ถึงวาระสุดท้าย อาจถึงเวลาตายด้วยกรรมเก่าจากอดีตชาติ หรือเพราะกรรมใหม่ในชีวิตปัจจุบัน บันดาลให้ต้องตาย และจุดของเวลานั้นๆ โดยไม่ต้องคำนึงถึงว่าจิตกำลังเป็นกุศล หรืออกุศลในขณะเผชิญความตาย โดยมากพวกนี้ค่ะจะมีโอกาสตั้งสติ ระลึกถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่มนุษย์มักยึดเหนี่ยวกันก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามความเชื่อของตน แต่ถ้าระหว่างมีชีวิตไม่ทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อยู่ในใจ ก็มักกังวลโน่นนี่สารพัด และอย่างที่สองค่ะผู้ที่ถึงวาระสุดท้ายเช่นเดียวกับข้อแรก แต่กรรมในอดีตชาติหรือชาติปัจจุบันบังคับไว้ ว่าต้องตายด้วยจิตที่เป็นกุศลหรืออกุศล เช่นถ้าอดีตชาติเคยฆ่าผู้อื่น โดยวิธีทำให้กลัวก่อนตาย หากชาติปัจจุบันไม่สร้างกระแสกรรมใหม่ไว้แรงพอ ก็จะส่งให้จิต มีกำลังและแสงสว่างไสวพอ ก็จะต้องตายด้วยเหตุการณ์ ที่จะก่อให้เกิดความกลัวอย่างท่วมท้น แม้พยายามระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนาทีสุดท้าย อย่างไรก็แก้ไม่ทัน และอย่างที่สามค่ะผู้ที่มีบาปหนัก ถึงเวลาตายในจังหวะที่จิตกำลังดำมืด ขาดกำลังส่งให้ไปดี เขาก็มีบาปหนักสมควรจะต้องชดใช้ ขนาดที่ว่าถ้ายังมีชีวิตต่อ ก็จะขาดเหตุปัจจัยในโลกนี้ มาลงโทษอย่างสาสม อันนี้หาได้ยาก ที่เคยมีเป็นเยี่ยงอย่างแก่มนุษยชาติ ก็ได้แก่พระเทวทัต ซึ่งทำร้ายพระพุทธองค์สารพัดวิธี แบบกะปรงพระชน อยู่ๆพื้นแผ่นดินที่ยืนอยู่ ก็แยกออกแล้วกลืนหายลงไปเฉยๆ คือไม่ได้สูบหวบเดียวจมมิดนะคะ เพราะหลักฐานมีอยู่ว่าพระเทวทัตน้ำสำนึกผิดได้ ตอนโดนดูดลงไปเหลือแค่ส่วนหัว ตำแหน่งที่พระเทวทัตโดนในปัจจุบัน ก็ยังมีปักป้ายแสดงที่อินเดีย คือใครอยากดูก็ลองไปสัมผัสเอาเองว่า มีความน่าขนลุกอยู่จริงไหม ข้อที่สี่ค่ะ ผู้ที่มีบุญมาก ถึงเวลาตายในจังหวะที่จิตกำลังผ่องใส หรือมีกำลังของกุศลอุ้มชูมากพอ ก็จะประกันภพใหม่ว่าจะต้องดีกว่าที่กำลังเป็นอยู่นี้ เขามีบุญญาธิการ ที่ควรจะได้เป็นผู้เสวยสุขมาก ขนาดที่ว่าถ้ายังมีชีวิตต่อ ก็ขาดเหตุปัจจัยที่จะตกรางวัล อย่างสมน้ำสมเนื้อกับบุญญาบารมีเสียแล้ว พวกนี้กุศลจะคุ้มตัวค่ะ ต่อให้เกิดเรื่องน่ากลัวขนาดไหนก็ไม่ตระหนก จิตส่วนลึกมีความเชื่อมั่นกับกระแสกุศล อบอุ่นใจมากพอ ตัวอย่างที่เคยเกิดขึ้นก็คือหญิงชาวนาคนหนึ่ง ตื่นเช้าใส่บาตรพระอรหันต์ ซึ่งเพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ ซึ่งผลกรรมด้านดีจะแรงมาก ต้องเห็นผลในเจ็ดวัน แต่ด้วยวิถีชีวิตของนางค่ะไม่มีปัจจัยในโลก สนองตอบได้ไหว เลยตายแบบปัจจุบันทันด่วนด้วยสัตว์ร้าย ไปเสวยสวรรค์ระหว่างทางทำบุญนั่นเอง คือปัจจุบันข่าวทัวร์บุญที่รถเทกระจาด ก็มีให้เห็นบ่อยจนบางคน ตั้งข้อสังเกตนะคะว่า อย่าตีความว่าทำบุญแล้วตาย หมายถึงทำบุญแล้วได้อัปมงคลเป็นอันขาด ก็ขอยกตัวอย่างเหตุการณ์สึนามิที่ผ่านมาแล้วกันค่ะ คนก็มักถามกันว่าผู้เคราะห์ร้าย เคยทำกรรมใดร่วมกันมา จึงร่วมตายเกือบพร้อม พร้อมเพรียงอย่างนั้นถึงสามแสนคน อันนี้ก็ขอให้ท่านทราบ การตายหมู่ค่ะไม่ใช่เครื่องหมายของการบอกเสมอไป ว่านั่นมันเป็นวิบากกรรมที่พวกเขาทำมาร่วมกัน ก็ขอให้สังเกตว่ากรณีสึนามินั้น แต่ละคนค่ะกระจายกันรับเคราะห์กรรม ซึ่งก็มีแรงหนักเบาไม่เท่ากัน สถานการณ์ที่ส่งผลให้เจ็บตายไม่เหมือนกัน และที่สำคัญไม่รู้จักมักจี ไม่ได้จูงมือไปรวมตัวกันตามข้อตกลงแต่อย่างใด นอกจากนั้นก็ขอให้สังเกตอีกประการหนึ่ง คือหลายรายไม่ใช่คนในพื้นที่ แต่เมื่อถึงเวลาเปลี่ยนภพของพวกเขา ก็มีเหตุให้พวกเขาต้องไปอยู่ที่นั่นพอดี ตำแหน่งที่จะถูกน้ำซัดตายพอดี ส่วนคนที่ยังไม่ถึงคาด แม้ห่างกันแค่ไม่กี่ก้าว ก็กลับรอดและไม่บาดเจ็บ ทำก็แค่แมวข่วน บางคนถูกน้ำซัดเข้าทับผนัง น่าจะตายแน่แล้ว ผนังส่วนนั้นกลับพังราบ เลยรอดจากการถูกอัดก๊อปปี้ และนี่แหละค่ะการแสดงความมหัศจรรย์ ในการคัดคนออกของกฎแห่งกรรมวิบาก ใครยังคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ ก็สมควรทบทวนดูใหม่จากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น ว่าทำไมความบังเอิญจึงเล่นตลกได้ขนาดนี้ การประสบเคราะห์กรรมร่วมกันค่ะ ชนิดที่ส่อถึงอเนตกรรมที่เคยทำมาด้วยกันนั้น จะเป็นประเภทกลุ่มคนที่รู้จักกัน ร่วมทางหรือลงเรือลำเดียวกัน ประสบกับรูปแบบเคราะห์กรรมเดียวร่วมกัน โลกนี้ค่ะแบ่งออกเป็นเขตพื้นที่ปลอดภัย กับเขตพื้นที่สุ่มเสี่ยง และเป็นอย่างนี้มาทุกยุคทุกสมัย ไม่มีสมัยใดค่ะที่โลกปูตลอดด้วยพื้นที่ปลอดภัย หรือสุ่มเสี่ยงอย่างเดียว ต้องมีกระจายเขตดีเขตร้ายไว้ ให้บริการ สำหรับสรรพสัตว์ผู้มีบุญมีบาปอย่างทั่วหน้าอยู่เสมอ ฉะนั้นก็ขอให้ลืมเรื่องภัยล้างโลก แบบกวาดทีเดียวหายเรียบไปได้เลย วันหนึ่งโลกอาจมีการแตกดับจริง แต่ปานนั้นต้องไม่มีสัตว์บุญมากอย่างมนุษย์หลงเหลืออยู่อีกต่อไป โลกนี้ยังไม่แตกวันนี้ค่ะ แต่ก็อย่าประมาทเลยนะคะ เพราะเราอาจยืนเดินนั่งนอน อยู่ในเขตประหาร และเราก็ไม่อาจทราบเสียด้วยว่า ถึงเวลาของเราหรือยัง ก็ขอให้คำนึงถึงการเตรียมเสบียงไว้ เพื่อความไม่ประมาทและดีที่สุด เราจะได้ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องถามหาคำทำนาย ว่าที่กำลังหายใจได้ กำลังรู้สึกและนึกคิดได้เหมือนอย่างนี้ วาระสุดท้ายจะต้องตายเดี่ยวหรือตายหมู่ ตายดีหรือตายทรมาน ตายในขณะที่จิตเป็นกุศลหรืออกุศล เพราะสุดท้ายแล้วความธรรมดาผู้สั่งสมบุญ ของตนเสบียงไว้ ย่อมอบอุ่นใจอยู่เสมอว่ากรรมขาว ทั้งปวง จะตามไปช่วยอุดหนุนค้ำจุน มีให้หลายตกตาย ร่วงลงต่ำอย่างแน่นอนค่ะ